สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แอนค่ะ
ต้องครับ
พวกเราเป็นตัวแทนจากบริษัท พี เอ เอ็น Import นะคะ
ครับผม
พี่ต้องคะแอนมีข้อสงสัยอยู่ข้อหนึ่งจะมาถาม
ครับ
แอนคิดว่าลูกค้าก็น่าจะสงสัยเหมือนกันว่า ถ้าสมมุติว่าเราจะเลือกไดร์สักลูกหนึ่ง
อือฮึ
เราจะเลือกยี่ห้ออะไรดีเลือกยังไงดี
อืมอืม
แล้วมีบริการหลังการขายไหมคะ
อ๋อ ปัญหาที่แอนกับลูกค้าเจออยู่นะครับ เดี๋ยวพี่จะแนะนำไดร์ปั่นไฟให้ยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งไดร์ปั่นไฟตัวเนี้ยสามารถตอบโจทย์ให้กับแอนและลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลย
อืมค่ะ
อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นยี่ห้ออะไร
อยากรู้แล้วค่ะ
ถ้าอยากรู้ไปตามพี่มาเลย นี่ครับไดร์ที่จะแนะนำให้รู้จักไดร์ยี่ห้อ ENGGA
อืม แล้วมันมีขนาดเท่าไหร่บ้างคะ
อ๋อขนาดของเรานะครับจะเริ่มตั้งแต่ สามสิบ เค วี เอ ถึง สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เค วี เอ ครับผม
แล้วมันแตกต่างจากยี่ห้ออื่นยังไงอะคะ
อ๋อ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะไปเชิญวิศวกรมาตอบคำถามตรงนี้ให้เลยนะครับผม
โหดีเลยค่ะ
อ่า โอเคไป
สวัสดีครับ ผมป๊อกครับ เป็นวิศวกรครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะช่วยตอบคำถามแอนหน่อยว่ามันดีกว่ายี่ห้ออื่นยังไงคะ
อ๋อได ENGGA เนี่ยของเราเนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีของประเทศอังกฤษ เป็นเทคโนโลยีเฉพาะที่ขดลวดเป็นลวดแบนและหุ้มด้วยฉนวนไฟเบอร์นะครับตัวขดลวดแบนเนี่ยจะมีคุณสมบัติในเรื่องของแรงต้านสนามแม่เหล็กที่น้อยกว่าขดลวดกลม
อืม
ทำให้เวลาเราชนกับเครื่องยนต์แล้ว ถ้าเทียบกับไดที่เป็นขดลวดกลมยี่ห้ออื่นเทียบกิโลวัตต์เดียวกันนะครับได ENGGA คุณลูกค้าจะสังเกตได้ได้ว่า กำลังเครื่องที่ใช้เนี่ยจะน้อยกว่าขดลวดกลมนะครับ ENGGA จะใช้กำลังเครื่องที่น้อยกว่าขดลวดกลม
อืมค่ะ
นะครับ ทีนี้ตัวเดี๋ยววันนี้น้องๆเขาก็คงจะพาไปผ่าไดให้เห็นเลยว่าข้างในเนี่ยมันเป็นขดลวดแบนและหุ้มฉนวนไฟเบอร์ยังไง
ใช่ ครับผม ครับ
ค่ะ
จะพาไปดูตัวขดลวดเลยนะครับผม
ครับผม
ค่ะแอนก็คิดว่าลูกค้าคงยังไม่เคยเห็นภายในของ ENGGA แบบเต็มๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะคะ
อ่าครับ นี่คือชิ้นส่วนที่เราเลือกมานะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นข้อดีที่เราคุยกันไว้เรื่องขดลวดนะครับผม
ครับจากตัวโรเตอร์ที่เราเห็นนะครับขดลวดจะเป็นชนิดแบนนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับไดยี่ห้ออื่นอย่างชัดเจนฉะนั้นเมื่อเราผ่าตัวขดลวดมาแล้วเราจะสังเกตได้ว่าขดลวด เป็นแบบนี้ สังเกตไหมครับว่าขดลวดเป็นแบบนี้ เห็นสีภายนอกไหมจริงๆตัวสีภายนอกที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่สีทองแดงแต่เป็นไฟเบอร์ นะครับแล้วก็ หุ้มไฟเบอร์ตัวนี้จะหุ้มกับตัว ทองแดงอีกชั้นหนึ่งถ้าสังเกต ได้เราจะเห็นว่ามันมีเปลือกอยู่ เป็นเปลือกไฟเบอร์นะครับ ซึ่งไฟเบอร์ตัวนี้ จะเป็นฉนวน นะครับที่ทั้งกันความร้อนกันช็อต ได้เป็นอย่างดีซึ่งจะดีกว่าการที่ชุบน้ำยา ฉะนั้นหมายความว่าตัว ENGGA ตัวนี้ ฉนวนของมันเนี่ยสามชั้นชั้นแรกก็คือตัวทองแดงเขาไปชุบน้ำยาก่อนนะครับตัวทองแดงก็จะมีน้ำยาแล้วก็หุ้มฉนวนไฟเบอร์อีกทีหนึ่งแล้วก็หลังจากพันเสร็จเขาก็จะเอา โรเตอร์เนี่ยไปชุบน้ำยาอีกรอบซึ่งเราจะเห็นชัดเจนว่าฉนวนตัวนี้เป็นสามชั้น ซึ่งเป็นสามชั้นที่ มีความแตกต่างของ layer แต่ถ้าเป็นไดยี่ห้ออื่นปกติแล้วจะเป็นสองชั้นก็คือน้ำยากับน้ำยา นะครับ อ่านี่แหละครับโดยเทคโนโลยีความลับเทคโนโลยีที่ทำให้ได ENGGA กินแรงเครื่องน้อยกว่า นะครับและข้อดีอีกตัวหนึ่งของขดลวดแบน จะสังเกตได้ว่าเมื่อผ่ามาแล้วตัวขดลวดแบนเองเนี่ยจะไม่มีช่องว่าง จะไม่มีช่องว่างระหว่างขดระหว่างลวดเลย นะครับ ตัวช่องว่างที่ไม่มีเนี่ยจะเป็นข้อดีในเรื่องของ
ใน
ในสภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย
แล้วก็ล้อม
ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายอย่างเช่นฟาร์มไก่ฟาร์ม ฟาร์มหมู หรือเป็น marine นะครับ ในสภาวะแวดล้อมที่โหดร้ายเนี่ย ปกติแล้วขดลวดที่เป็นลวดกลมจะมีช่องว่างระหว่างขดลวดกับขดระหว่างลวดกับลวดซึ่งในช่องว่างนี้จะทำให้เกิดขี้เกลือได้ พอเกิดขี้เกลือก็จะเกิดการกัดกร่อนและทำให้ไดช็อตแต่ ENGGA ไม่มีช่องว่างให้ขี้เกลือเข้าไปได้หรือให้เกิดขี้เกลือได้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งของได ENGGA ซึ่งจะบอกว่านอกจาก เบาแรงเครื่องแล้วยังถึกทน
อ่าเมื่อกี้เราก็ได้เห็นข้อดีของ ENGGA แล้วใช่ไหมครับทีนี้คือจะเป็นข้อมูลในการให้ลูกค้าในการตัดสินใจซื้อหลักการขาย ของเรานะครับไม่ว่าจะซื้อที่บริษัทหรือว่าตัวแทนการขายจะรับประกันหนึ่งปีเหมือนกันเลย
ค่ะ
การรับประกันคือรายละเอียดก็คือตามหน้าจอนี้เลย
ค่ะ
ครับผมส่วน หลักการขายก็จะมีทีมช่างทีม service
อือหือ
ในการปรึกษาในการดูแลในการใช้งานนะครับผม
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งคืออะไหล่ของตัวได ENGGA
อืม
ทางเราก็มีขายครบทุกตัวเลย
ค่ะ
ทีนี้ไม่ต้องกลัวเลยครับอะไหล่ของเราจะไม่มีขาย
อืม
มีทุกอย่างครบถ้วนเลยครับ
ถ้าสนใจก็รายละเอียดตามที่ขึ้นหน้าจอเลยนะคะ ติดต่อได้เลยผ่านเราหรือผ่านตัวแทนของเราก็ได้นะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ